EXChange Badminton เงาวาน32 ครับ วันนี้ก็พามาดูสีสัญยามค่ำคืน ไม้แบตนะครับ สวยๆ เยอะเลยนะครับ นี่เราเลือกมาจาก ทั้งหมดทั้งร้านนะครับ เป็นยังไงครับ ก็เป็นหลายสิบไม้นะครับ ที่ใน ยามค่ำคืน สีสันจะสวยงามนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าไม้สีสวยๆเหล่านี้ มีอะไรกันบ้าง มาครับ เริ่มต้นที่แบรนด์ชั้นนำสุดๆของเรา นี่ครับ ดูสิคืออะไร ครับ ครับเซเบอร์7ของเรา นี่ 7 Pro นะครับ โอ้โห นี่ครับ เบอร์ 1มีเยอะนะ แต่ยี่ห้อนี้ จะเยอะกว่านะครับ มาดูใกล้ๆครับ ปึ๊บ ลีหนิงนั่นเองนะครับนี่ ไม้ที่ ตีดีอีกหนึ่งไม้ครับ เบรด X 800 ตัวถัดไปครับ Purchase นี่ครับ ถัดมาก็ฟอร์ด90 ไหม ไทเกอร์นะครับ นี่ครับ สวยงาม ถัดมาครับ Aerona 7000 i 7000 นี่ 7000 นะครับ ธรรมดานะครับ สีสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ 8,000 นะครับ รวบรวมมาให้นะครับ มาดูกันปึ๊บ สุดยอดครับ กลางคืนนี่สีสันจัดจ้าน ถัดมาครับ โหดสุดๆครับ ก้านแข็งมากๆ 904 ครับ มาดูกัน ถัดไปเป็น Windstorm นี่ครับ รหัส 73 ครับ หัวหนักเล็กน้อย มาดูกัน Windstorm 72 ครับ นี่ครับ โอ้ทั้งไม้ครับอันนี้ สวยงามจริงๆ ต่อไปเป็น Victor นะครับ ตัวแรกครับ top สุดในรุ่นครับตัวนี้ต้องบอกว่าแพงที่สุดนะครับถ้าไม่เทียบไม้ rare item ทั้งหลาย สีสันเป็นยังไง โอ้โห ไม่แพ้กันครับ นี่อีกรุ่นหนึ่งครับ Jet Speed 10 นะครับนำด้วยไม้ที่เราชอบสุดๆกันก่อนเลย เป็นอีกหนึ่งไม้ในดวงใจครับ สะใจจริงๆตบก็ มันมากๆครับ อีกหนึ่งไม้ที่ชอบครับ แสงแรงไม่แพ้กัน ใช้ได้ครับ ประชันใน ยามค่ำคืน ไม้ที่ชอบมากับสีที่ใช่ทั้งนั้นเลย แม่ แรงสุดเลยครับตัวนี้ 72 Original ครับ เก่าเก็บหายากด้วย ตัวนี้ก็ไม่เบาครับรีซีเจียครับหนักทั้งไม้ทั้งสี ใช้ 3U นะครับสำหรับรีซีเจียกับเรียวกะ1นะครับ สีแสบมากๆ เหมือนตัวนักกีฬาครับ แสบจริงครับคนนี้แหม สายหวานครับ แสบเอาเรื่องเลย มาดูกัน มันจะทั้งไม้เลยนะครับอันนี้ TK 66 นะครับ 66 กรัม หัวมีน้ำหนักนะครับถือว่า balance ดีมากๆมี 66 เราเติม 88 เข้าไปครับแรงไม่แพ้กันครับ โอ้ Aero Speed ดูครับ แสบๆครับ ตาจะบอดอยู่แล้วครับทำคลิปนี้ จัดส่งกันไปครับ rare item ครับ TK15 Original ตัวแรกนะครับโอ้โห หาที่ไหนดีครับ นี่ครับ ทั้งไม้จริงๆแรงจัดครับโอ้ glitter เขาก็แสบมาตั้งนานแล้วนะครับนี่นะครับแบรนด์หลักของเรานะ เดี๋ยวเราไปดูแบรนด์อื่นๆกันบ้างนะครับ มาต่อครับถัดไปครับนี่ครับโอ้โห มีอะไรบ้างฮึบ อ้าวนี่มันอะไรไหนบอกว่าแบรนด์อื่น คุ้นๆนะ อ่ะโอเค แบรนด์อื่นจริงๆด้วย <laughs> นึกว่าใช่นะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แต่ ปิดไฟแล้วก็ใช่นะ <laughs> แสบจริงๆครับแหม ตัวนี้คือฟลีดนะครับ มาตัวต่อไปเลยครับเบาแล้วก็โคตรตีดีเลยครับใกล้จะหมดแล้ว แหม เล่นไฟหน่อย <laughs> สวยงามครับ สีเบาๆครับ น้ำหนักเบาๆครับ นี่ครับอัลต้าไลท์100นะครับ อีกหนึ่งไม้ครับนี่โอ้โห รุ่นอะไรเนาะ Control X42 ครับ แสบเหมือนกัน ตัวนี้สุดยอดครับไม้รุ่นพิเศษจากฟีดครับ Intelligent Racket นะครับนี่ครับไม้ที่ฉลาดที่สุดของเขานะครับ มาพร้อมกับสาย USB นะครับแล้วก็ช่องต่อนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่รายงานผลการตีของเรานะ แต่ตอนนี้ไม่รู้มันใช้ได้อยู่ป่ะนะลดเหลือแค่ 1,990 แล้วจาก 3,000 นู่นนะครับ ขายทิ้งขายขว้างกันเลยทีเดียวดูครับ ฟีดนะครับ Intelligent Racket นะครับ เอาไปใครดูไลฟ์อยู่ ใครดู YouTube อยู่จัดไปราคาเบาๆต่อไปแบรนด์เพื่อนกันเลยครับ Apex นะครับตัวนี้อะไรเอ่ย อ่านเอาเองนะครับ 79 กรัม ดูสีสันกันหน่อย โอ้โห จัดเต็มเหมือนกัน ตัวนี้สิขายดีที่สุดครับ restock มาเป็น 10-20 เที่ยวแล้วครับ นี่ น้ำหนักประมาณ 5-6 ยูกันเลยทีเดียวนะครับ 4 ยูก็มี มาดูกัน โอ้โห เบาแล้วก็ดีนะครับ ก้านอ่อนเลย สาวๆพลาดไม่ได้มา 722 ตรงนี้นะครับ เข้ามา 10 สีเลยนะครับ มาเลือกกันได้ ขายดี ไม่สั่ง มาต่อสายโหดครับ Training Racket ครับ ตัวนี้น้ำหนัก 120 กรัม แล้วก็ 140 กรัม 20 กรัมสีชมพู 40 กรัมสีส้ม เดี๋ยวดูว่าปิดไฟจะเป็นยังไง ป๊าบ อ้าวแยกไม่ออกสิครับ สีไหนเป็นสีไหนแล้วเนี่ย ออกไหม นั่น เอาไว้ฝึกข้อมือนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการตี เอาต่อครับ โดนหลับครับ ดันหลับนะครับ ตัวนี้ โอ้โหสีสัน มันคือใครนะ ขอดูหน่อย ฮึบ มา ไบโอไนท์นะครับ 1,000 ผู้นำแฟชั่นอย่าง Adidas ก็ไม่พลาดนะครับ โอ้โห สุดอะสุดอะ เขาเป็นใครกันบ้าง นะครับ Ubershore นะครับ F2 แล้วก็ F3 นะครับ สีสัน ขอดูอีกที สุดจริงๆ อันนี้ก็ใช่ย่อยครับ หายไปนานนะครับ แบรนด์นี้ อ่ะ ดูหน่อยสิ คำปูครับ Power Control E 56S เนาะถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ อ่ะ โอ้โห ไม้ถูก ราคาดีตีดีอ่ะต่อคำปูเลยนะครับ Power Control X2 X2 นะครับตัวนี้ อ่ะ ปึ๊บ โอ้โห ก็ พอมี เหลือบเรืองแสงสักหน่อยนึง นะ ราคาเบาๆ แต่ไม้ตัวนี้ตีดีนะครับ มืดๆทำไมมีตัวช่วยในเรื่องสะท้อนแสงก็จะเห็นเป็นแบบนี้แหละครับ จริงๆแบรนด์นี้ขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นผู้นำเลยที่มีไม้สีสัน แสบสันแสบซวงนะครับ ในตอนนี้นะ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ไม้เดียว เดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มนะครับ นี่ของ VS เขานะครับ เรามาดูผู้ตามที่หายหัวกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้โปรเคนเนกนะครับ เขาเป็นใคร โอ้โห เทอร์โบโปร อุ้ยไม้ถูกถูกนะครับ ตัวนี้ ไม่ถึงพันนะครับ โอ้ได้สีสันแบบนี้เลย 990 บาท อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่แยกจากฟลีดออกมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ฟิลิป ตัวฟอร์ดนะครับ ยี่ห้อเขาเหมือนนะครับ เหมือนกันเลย แค่มีตัว T เพิ่มขึ้นมา สีสันไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะ พอมีให้เห็นแวบๆครับแบรนด์ใหญ่ของเรานะครับ ใหญ่ในที่นี้หมายถึงลูกแบดนะครับ เขาก็มีไม้ด้วย นี่ มาครับ Lightning นะครับ โอ้โห ไลท์จริงๆครับ นี่ครับ ขึ้นไว้พร้อมขายนะครับ เอ็นดำอันหนึ่ง เอ็นเขียวอันหนึ่ง สะท้อนแสง ในรุ่น Lightning นะครับ สีสวยๆเยอะ หรือจะเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างนี้ มารับรุ่นท็อปอย่าง X7 ก็ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียว พอมีแสงลำไรลำไร นี่ครับ อันนี้ส้มมาเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาคือสี ฟ้า <laughs> เขาคือสีแดงนะครับ บาโบเลตนะครับ อึ๊บ มา ใครชอบสีส้มก็จัดได้ครับ หัวหนักตบมัน ลาไปด้วยไม้นี้เลยนะครับ มิซูโน่นะครับ Caliber AF นะครับแหม งานละเอียดเหลือเกิน สีสันค่ำคืนนี้ จาก EXChange Badminton งามวงศ์วาน 32 เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ มาได้ตลอดปิดประมาณ 6 โมงเย็น เปิดช่วง 10 ถึง 11 โมงนะครับ วันหยุดเราเปิดไวนะครับ วันธรรมดาเปิดประมาณ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะครับ วันหยุดเราจะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงนะครับ แล้วเจอกันครับที่ EXChange Badminton นะครับ งามวงศ์วาน 32 นะครับ ร้านแห่งสีสัน วงการแบดมินตัน ยังไม่หมดนะครับ <laughs> ถ้าจะให้เข้าชุดกันก็อย่าลืม นี่ครับ ชุดแรงๆ สีเจ็บๆนะครับ มีหมดนะครับ มาหาชุดให้มันเข้ากับไม้ด้วยนะครับ นี่ครับ สะท้อนแสงกัน แม่แรงจริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ฝากแชร์เพจให้ด้วยครับ จะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ที่เสียสละดูนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะ เกี่ยวกับคลิปนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะกากๆนิดนึงนะครับ ก็ยังอุตส่าห์มารับชมนะครับ รับดูกันนะครับ อันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ EXChange Badminton งามวงศ์วาน 32 ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ